สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resins นะคะ วันนี้นะคะเรนะคะจะพามา test นะคะ หมวก Smokie นะคะ เดี๋ยวให้ดูคุณสมบัติก่อนเนาะ คุณสมบัติของหมวก Smokie นะคะ ซึ่งมันเปิดได้จากไอ้ไข่ของสัปดาห์นี้นะ ซึ่งเศษมันจะเข้ามานะคะ โอเค เพิ่มพลังโจมตีทางเวทมนต์ทุกธาตุ 1%แล้วก็มีโอกาส โจมตีนะคะ เป็นธาตุต่างๆเนาะประเภทโบนะคะที่เลเวล5นะคะ มีโอกาส 10%นะ ซึ่งจะใช้ได้ตอนแบบ เราโจมตีด้วยระยะประชิดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนร่างของเราเป็น Smokie ด้วยนะคะ ซึ่งรายละเอียดของ skill ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอโทษ ซึ่งรายละเอียดของ skill เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไป ASPD ของเลอยู่ที่ 180 นะคะ เดี๋ยวเปิด status ไว้แล้วกันเนาะ โอ้ INT ก็เยอะนะ INT 77แต่ตีไม่โดนอ่ะ <laughs> ตีไม่โดนอ่ะ อย่าเร่งอย่าเร่งไม่มี อย่าเร่งไม่มี โอ้แต่แรงอ่ะ แต่แบบสมมุติถ้าแบบตีเร็วกว่านี้นะ น่าจะแรงกว่านี้
พูดนะแต่ว่าถ้าที่หนูเห็นนะก็มีแบบเป็น
อ๋อ ลืมบัฟ ขอโทษ ได้อยู่นะ ASPD 182เอ้ย ไม่ออกเลยรอบนี้ เอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว Lightning Earth Cool เออ มาว่ะ
เวลามีเสียงอะไรเงี้ยก็จะมี
<coughs> มาพร้อม เฮ้ย ได้อยู่นะ กดไลค์ให้แล้วครับ ยังโหด เออ ขอบคุณนะ
ถ้ามันจะแบบ
Sage AFPD ประมาณ 186 ได้ครับ อย่างโหด ใครแบบอยากสนใจอยากจับจองนะคะ ก็สามารถจับจองได้นะคะสำหรับหมวก Smokie เนาะ <coughs> ฆ่ามอนกว่าจะตาย 184 โอ้โห Lightning Bolt Firebolt <coughs> ถ้ามันออกรัวกว่านี้จะดีมากเลย โอ้โห คือถ้ามันออกพร้อมกันมันโหดตรงเนี้ยดูดิ เออ ชอบ วงเลยได้ไหมซิมากุติ วงเลยได้ไหม ชอบอะ ดีมากร้องเพลงประจำ ตอนตีบวกใช่ไหม มาอีกสักตัวเนาะ รอนานอยู่นะเนี่ย เออ เป็น Smokie ละ เออ ยังโหด โอเค ก็พอประมาณเนาะสำหรับการ test หมวก Smokie นะคะ ซึ่งมันก็ดีแนวแบบหนึ่งสำหรับคนชอบเนาะ เออ ถ้า Sage มาเมื่อไหร่เนาะ เลยคิดว่ามันน่าจะแรงกว่านี้เนาะ เพราะว่า Sage ก็เป็นอาชีพที่มี INT ที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเราอัพ INT เยอะๆ อัพ AG เยอะๆเนี่ย ก็จะทำdamage per second ได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ โอเค <coughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับคลิป test หมวก Smokie นะคะ ถ้ามีอะไรมา test อีก เดี๋ยวเราก็จะมา test กันแบบนี้เนาะ เออ ขอบคุณค่ะ